One, two, three, come on!
Come on, come on.
Paula style ทำง่ายกินแซ่บสวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็มาทำเมนูอีสานบ้านๆของเรานะเพื่อนนะคะ แกงแกงหน่อไม้รวมมิตรเมืองนอกนะคะ สูตร Paula style นะเพื่อนมีอะไรเอ่ย ที่เพื่อนเห็นก็มีวันนี้พอล่าได้นางเอกนะคะ ได้ผักขยงผักขยงนี่ค่ะมาไปตลาดไทยงวดนี้ไม่ลืมกับเพื่อนซื้อมานะคะสองกรัมเล็กๆนะคะ <laughs> เนี่ยค่ะนะคะ ขาดไม่ได้คือผักชะแงงนะเพื่อนนะผักชะแงงหรือผักขยงบ้านเรานั่นแหละค่ะแล้วแต่จะเรียกนะคะเพื่อนนะคะ มีอะไรก็มีเครื่องแกงหน่อไม้พล่าก็จะมีมีฟักทอง มีแคปซิคัมสามสี มีบวบ มีเห็ดอ่าคิงนะคะนางรมคิงเห็ดใหญ่นะคะ เพื่อนเนี่ยค่ะหั่นแล้วก็นี่ค่ะพริกสามสีเนาะเครื่องแกงพล่ามีประมาณนี้นะเพื่อน ตอนนี้หม้อก็เดือดน้ำใบยะนางก็เดือดปุดๆแล้วนะคะ เพื่อนก่อนอื่นพล่าจะใส่อะไรลงไปก็มาชมกันนะคะ วิธีทำแกงหน่อไม้ของพล่าอยู่เมืองนอกนะเพื่อนนะสูตรพล่าเองนะเพื่อนนะคะ ตอนนี้น้ำใบยะนางเดือดเขียวเต็มที่อาจจะมีฟองนิดนึงนะเพื่อนเพราะมันมาจากกระป๋องมาจากขวดเนาะเขาอัดลมมานะเพื่อนนะอาจจะมีฟองไม่เป็นไรค่ะนะคะพอล่าก็จะใส่ข้าวเบือข้าวเบือคือข้าวเหนียวแช่บ้านเราแหละพอล่าก็จะโขลกแบบหยาบนะคะ ไม่ละเอียดนะคะ ใส่หอมหัวแดงพอล่าจะไม่ใส่กระเทียมนะเพื่อนแกงหน่อไม้เนี่ยนะคะ ใส่หอมหัวแดงนะหอมนะคะกระเทียมมันจะไปตัดรสชาตินะมันจะไม่อร่อยพอล่าก็เลยไม่ใส่นะคะเพื่อนนะคะแล้วแต่คนชอบนะคะ แต่พอล่าไม่ใส่นะคะ นี่ค่ะ เป็นหน่อไม้นะคะ เป็นหน่อไม้เขามาในกระป๋องแช่น้ำใบยะนางมาพอล่าก็มาล้างพอล่าไม่เอานะเพราะมันเหม็นเปรี้ยวพอล่าก็มาต้มล้างอีกรอบหนึ่งนะคะ เพื่อนเนี่ยค่ะพอล่าก็จะใส่หน่อไม้นะคะ ลงไปเลยนะคะ เพื่อนนะคะ นี่ค่ะ เกลือแบบกระป๋องมันสะดวกสบายดีนะคะมันเป็นหน่อไม้อ่านุ่มนะคะ เรียกว่าหน่อไม้ไล่หรือเปล่าบ้านเราอ่ะเพื่อนนะคะ หน่อไม้นี่จะอร่อยสุดยอดของหน่อไม้นะคะ ตอนนี้พระก็ใส่อ่าหน่อไม้ลงไปเรียบร้อยหอมห่วยๆมาแล้วนะคะพระก็จะทยอยใส่พวกผักนะเพื่อนนะคะ คือนางเอกก็ใส่ทีหลังนะคะ ใส่ตอนจะยกลงเนาะมันจะได้หอมหอมค่ะเพื่อนนะคะ น้องนางเอก <laughs> นางเอกพอล่า พอล่าก็จะใช้มือนี่แหละค่ะ สะดวกดีนะคะทยอยใส่เลยค่ะนะคะ ผักทุกอย่างก็สุกพร้อมกันนี่เลยค่ะนะคะ เห็ดเลยค่ะ เห็ดกับพะลากระทำชิ้นใหญ่ๆนะคะ จับมาเต็มปากเต็มคำเลยนะคะ พริกนะคะ พริกสามสีค่ะ ขาดไม่ได้นะคะ พริกหวานเนี่ยพะลาชอบค่ะนะคะ เริ่มล้นหม้อแล้วใช่ไหมคะ เปลี่ยนทาง ฟักทองค่ะ ปั๊มคินนะคะ ปั๊มคินค่ะนะคะ ตามด้วยบวบนะคะ ซุกินี่ ซุกินี่นะคะ เพื่อนเนี่ยสูตรพอล่าง่ายๆนะคะ เพื่อนนะคะทำออกมาแล้วก็อร่อยน่าทานนะคะ วันนี้มาทำวิธีการแกงหน่อไม้ให้เห็นนะคะ ที่จริงก็อยากใส่ผักหลายอย่างกว่านี้ แต่หม้อใหญ่ล้นหม้อก็กินไม่หมดนะเพื่อนคนเดียวอะนะคะ จะแช่ตู้เย็นแช่แข็งก็ยังไงไม่รู้ไม่เข้ากันอะแกงหน่อไม้ <laughs> ตอนนี้ก็ล้นหม้อนะเพื่อนเนี่ยพอดีพอดีล้นหม้อพอดีพอดีนะคะเนี่ยค่ะแกงหน่อไม้เมืองนอกพอล่านะเพื่อนนะคะ เป็นสูตรของพอล่าสไตล์พอล่าเองเลยนะคะทำทุกครั้งก็อร่อยทุกครั้ง ซึ่งแกงหน่อไม้พอล่าไม่ได้ทำมาเดือนหนึ่งแล้ว วันนี้ก็นึกอยากนะคะ ครบเครื่องอีกแล้วค่ะนะคะ ก็เลยทำนะคะ วันนี้จะมาทำวิธีการแกงหน่อไม้นี่แหละให้เห็นนะคะ ตอนนี้พอล่าก็จะให้ผักสุกแล้วค่อยมาปรุงรสนะคะเพื่อนนะคะ แล้วค่อยมาชิมรสว่าเป็นยังไงนะคะ ตอนนี้ก็ปิดฝาก่อนนะคะ มาติดตามตอนต่อไปนะคะ ผักก็สุกแล้วนะ ไม่ต้องแกงนานนะคะ ผักเดี๋ยวเสียวิตามิน <laughs> นะคะ เนี่ยค่ะ เดือดเต็มที่แล้วพอล่าก็จะมาปรุงนะคะ เพื่อนนะ สูตรพอล่าเองนะคะ ปรุงนะคะ สูตรนี้พอล่าไม่ใส่ผงชูรสนะคะ เพื่อน เพราะยังไงน้ำปลาร้ามันก็ผงชูรสเยอะอยู่แล้วใช่ไหมเพื่อนคะ ใช้สูตรเดียวเอาอยู่เลยค่ะนะคะ เกลือก็ตำเข้าไปในเครื่องแกงแล้วนะคะ ตอนนี้ก็จะมีแค่ใส่น้ำปลาร้าของคุณไม้นะคะ อร่อยนะคะ ไม่ได้โฆษณาให้เขานะคะ แต่พอล่ากินยี่ห้อนี้มา ตั้งแต่เขามีมานะคะ ทดลองแล้วอร่อยไม่เคยขาดบ้านเลยนะคะ เพื่อนเนี่ยนะคะ น้ำปลาร้านัวค่ะนะคะ ประมาณนี้นะคะ เป็นไงคะ เมนูยอดฮิตเนาะ ทั่วไทยทั่วโลกก็กินแกงหน่อไม้นะคะ คนบ้านเรานะคะ เพื่อนนะคะ โตมากับกอดกอหน่อไม้นะคะ สมัยพระราเป็นเด็กก็ไปหาหน่อไม้นะคะ ทุกวันนี้คลิปใครลงหาหน่อไม้พระราก็ไปดูชอบชอบ มันเยอะยังเยอะอยู่บ้านเราก็ยังอุดมสมบูรณ์มากเลยค่ะ เพื่อนหน่อไม้มีแต่หน่อใหญ่ๆนะคะ บางช่องนี่ไปหาทุกวันเลยกินทุกวันหาไปกินหรือไปขายพระราก็ไม่ถามเนาะได้เยอะมากเลยค่ะ เอาไปถนอมอาหารไปกินยามันไม่มีเนาะก็ดีอะค่ะเพื่อนนะคะ สุดยอดอะค่ะ เดี๋ยวพระราขอชิมรสนิดนึงนะคะ โอ้ยอร่อยนัวมากเลยเข้มข้นนะคะ คลิปนี้พระลาก็ทำวิธีการแกงให้ดูนะคะ คลิปต่อไปก็จะไปกินให้ดูเพื่อนๆจะได้อยากด้วย <laughs> ทำเป็นคลิปแกงก่อนนะคะ ตอนนี้พอล่าก็ใส่ผักขยงนะคะ ผักสะแงง บ้านพอล่าเรียกผักสะแงงท่านนางเอกนะคะ ตัวนี้ นะคะ แกงหน่อไม้นี่ขาดไม่ได้เลยนะคะ ต้องครบเครื่องเรื่องของแกงหน่อไม้นะคะ ถ้าบ้านเราถ้าบอกใส่ผักอีตูมันจะเปรี้ยวเนาะ ถ้าไผ่ไผ่ใส่ชะอม แต่พอล่าไม่ค่อยทานชะอมเพื่อนมันนะคะ ทานแล้วมันปวดหัวกลิ่นมันแรงนะคะ ก็เอาสูตรผักอ่าขยงนี่แหละขยงนี่แหละนะคะ แล้วแต่จะเรียกเนาะ ตอนนี้หน้าดำนาบ้านเราเนาะ มันก็ขึ้นตามคันนานั่นแหละ กลิ่นออกแล้วหอมมากเลยค่ะเพื่อนขา เป็นไงสีสันน่าทานหอมห่วยเลยค่ะเพื่อนขา ค่ะเพื่อนเมนูแกงรวมมิตรนะคะ หน่อไม้ผักรวมนะคะ ง่ายๆสไตล์พล่าสูตรเมืองนอกนะคะ สูตรหน่อไม้กระป๋องนะคะ แต่แกงออกมาแล้วเหมือนหน่อไม้สดบ้านเราเลยนะคะเพื่อน <laughs> จินตนาการเอานะคะเพื่อน <laughs> ดูดิหอมผักชะแงงออกมาแล้วเห็นห่วยเลยค่ะนะคะ สวยมากเลยค่ะนะคะ มากินกับพล่านะเพื่อนเอ๋ยนะคะ เดี๋ยวไปไปเจอกันในคลิปกินว่าจะแซ่บนัวแค่ไหนก็นะคะ ไปดูกันนะคะ ก่อนอื่นก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ แกงหน่อไม้เมืองนอกนะคะ สูตรพล่าขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ